น้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะ กราบครูทุกๆท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะพี่น้องทุกๆท่าน วันนี้จะมาส่งการบ้านอัปเดตถึงเรื่องลูกสาวค่ะ ว่า จากการที่เราเอาเสี้ยนออกในใจได้แล้วเนี่ยค่ะผลปรากฏว่า จากที่เมื่อก่อนเนี่ยนะเวลาเราชวนเข้ามาทำความดีเนี่ยค่ะอย่างเวลาเอ้ยไปทำความดีกันเถอะหรือไปวัดไปวาเขาก็จะบอกว่าโอ้ยแม่รอให้รวยก่อนแล้วค่อยไปอะไรเงี้ยค่ะเสร็จแล้วเราก็เออไปตรงนี้ไหมก็บอกแม่ไม่มีเวลาหรอกอะไรเงี้ยค่ะตอนหลังเราก็บอกว่า เราไม่จำเป็นต้องรอให้รวยหรอกเพราะว่ามันไม่มีวันรวยมันจะตายก่อนใช่ไหมเราก็บอกอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปที่วัดเราก็ทำบุญกุศลตามที่เราทำได้คำว่ากุศลกับบุญเราต้องแยกให้ออกเราก็บอกงี้ค่ะว่าถ้าเราแยกไม่ออกเนี่ยลูก เราก็จะไปไม่ได้ใช่ไหมคะถ้าเราทำในอาชีพที่เราทำ เราก็สามารถบำเพ็ญ ไปในกุศลไปในตัวได้เลยอย่างเงี้ยค่ะอย่างหนูเย็บผ้าเงี้ย เมื่อก่อนนี่เขาจะเคี่ยวมากเลยนะคะไม่ได้ก็คือทุกบาททุกสตางค์ทุกเซนเลยค่ะจะต้องเป็นเงินเป็นทองไม่ได้สิมันต้องทำมันต้องมันเสียเวลาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะบอกว่าไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วอะเนาะ ได้ก็ได้สีเดียวเราก็ว่าเย็บก็เย็บเหมือนเดิมแค่เย็บมันมากกว่าเดิมเย็บให้มันดีที่สุดมันก็แค่นี้แหละบางทีการเผื่อการแถมอะไม่มีจำเป็นต้องใครรู้หรอกแต่เรารู้ว่าทำให้มันดีที่สุดแต่ข้อดีของเขาคือเขาทำงานเนี้ยบนะคะ เราก็ไม่นึกว่าประโยคที่เรา คำว่าขอบคุณของพี่หน่อยที่นำไปใช้นะคะมันต่อเนื่องมานะเขาเริ่มโทรมาหาเราคุยได้เป็นเรื่องเป็นราวแต่เราก็เลือกที่จะไม่เป็นชาวสวนแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ค่ะเมื่อก่อนนี่ยังมีสวนมีเหน็บแนมมีแซะนะคะเดี๋ยวนี้เราพอเริ่มฟังไม่เข้าหูเราก็จะวางหูก่อนรีบวางหูทันนะบอกเอ้ยมีธุระด่วนนะมีสายเข้านะค่ะ แล้วล่าสุดนี่มีเขาเรียกว่าของโครงการคนพิการนะคะเขาให้ทำสูทเสื้อผ้าที่จะไปงานปาร์ตี้ของคนพิการพอโควิดปลดล็อกค่ะ ซึ่งทางออสเตรเลียเนี่ยเขาจะมี การส่งเสริมของคนพิการเยอะนะคะเนาะแล้วเขาก็จะมีการตัดสูทไปงานปาร์ตี้ของคนพิการที่ไม่ได้เจอกันมาสองปีนะคะ ซึ่งเราก็ไม่นึกว่าลูกสาวเราจะทำได้ขนาดนั้นนะคะรู้ว่าเขาใจปั้มค่ะแต่ก็ไม่นึกว่ามันมีสูทของคนพิการประมาณร้อยเซตอะค่ะที่เขาให้มาเอาเข้าเอาออกให้เหมาะกับคนพิการซึ่งคนพิการทั่วไปก็จะเนาะรูปร่างโค้งงอหลังค่อมหลังโก่งนะซึ่งมันทำยากคนอื่นเขาไม่ทำกันค่ะ ทางรัฐบาลเขาก็ให้งบมาชุดหนึ่งสองร้อยห้าสิบดอลลาร์ที่ทำออกมาเป็นชุดทั้งกางเกงทั้งเสื้อเนี่ยค่ะ เขาก็บอกว่าแม่เนี่ยแพมไปเอามาไม่มีใครทำเลยเขาก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็บอกเออก็ดีแล้วไงลูกลดราคาเขาเขาบอกว่าแพมลดราคาด้วยนะแม่เราก็บอกเออก็ดีแล้วลดได้ก็ลดไปถ้าในเมื่อเรายังทำฟรีไม่ได้เราก็ลดที่เราลดได้ เราไม่ได้ว่าลูกเราจะลดตั้งร้อยห้าสิบดอลลาร์นะคะคือชุดหนึ่งอะก็ทำสองร้อยห้าสิบเขาบอกว่าเอางี้ละกันแม่เอาตัวเลขกลมๆน่ารักน่ารักเขาว่าอย่างนี้ค่ะ อ่าแพมคิดชุดละร้อย ตอนแรกเราฟังแล้ว คือลดลดชุดละร้อยหรือว่าเอาชุดละร้อยที่เราคิดนะคะเราคิดว่าลดชุดละร้อยนะคะปรากฏว่าเขาลดชุดละร้อยห้าสิบเขาเอาแค่ร้อยเดียวค่ะ นี่คือสิ่งที่เราเห็นเขาบอกว่าแม่บอกว่าถ้าเราไม่ทำตรงนี้ก็คงไม่ทำนะแม่เนาะไม่เป็นไรหรอกอันนี้ทำให้คนพิการเขาว่าอย่างหนูทำทั้งหมดอะร้อยชุดหนูคิดแค่ชุดละร้อยเองอะไรเงี้ยซึ่งพอส่งบิลไปทางองค์กรเขาก็งงว่าใช่เหรอเธอคิดผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าไม่ผิดหรอกฉันทำฉันช่วยอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นความภูมิใจที่ทางทางร้านนะคะเห็นเขาทำปรากฏว่าเขาได้งานอีกอีกมุมหนึ่งต่อเนื่องมาอีกอันหนึ่งเขาก็เลยมาบอกว่าแม่แม่ขอบคุณนะที่หันกลับมาดูแลหนูอะไรเงี้ยหันมาคุยกับหนู <laughs> ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าไม่มีผ้าผ้าโหลเนี่ยค่ะมันจะไม่มีตัวช่วยให้ให้ไม่มาเจอกันได้เลยค่ะซึ่งเป็นผ้าโหลแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวทำให้เรากลับมาเชื่อมความรู้สึกว่า ซึ่งหนูก็รู้นะเขาพูดมาบอกว่าหนูก็รู้นะว่าในลึกๆหนูอะแม่เป็นคนดีแม่เป็นคนมีเมตตามาตลอดทั้งครอบครัวคนอื่นแต่หนูก็ยังเถียงอะแต่มาทุกวันนี้หนูเห็นแล้วนะแม่นะอะไรเราก็ยิ้มอย่างเดียวนะคะ มาดก็นั่งฟังบางทีมาดฟังเราคุยกับลูกมาดก็บอกว่าอยากจะเห็นตัวเป็นๆท่านน้อคนชื่อแพมเนี่ยเพราะมาดยังไม่เคยเจอเพราะว่าอยากจะบอกว่าเนี่ยชีวิตพี่กับพ่อบ้านเปลี่ยนไปก็เพราะแม่หมออยากจะให้มาเห็นตัวเป็นๆแล้วจะนั่งอธิบายว่าเนี่ยชีวิตพี่เป็นอย่างนี้ได้เป็นอย่างนี้มันขั้นเป็นตอน เราก็เลยบอกมาดว่ามันยังไม่ถึงเวลามาดเข้ามาได้แค่นี้ก็บุญนักหนาแล้วที่ไม่เป็นชาวสวนกับชาวไร่สวนกันไปสวนกันมานี่ก็ถือว่าบันไดก็ไต่ขึ้นมาแล้วล่ะที่เหลือก็กุศลของเขาเองเราก็ว่างี้ค่ะก็อยากจะมากรอบขอบคุณกล่าวขอบคุณคุณนิดหน่อยและหมู่วิดีทุกท่านนะคะ ที่ชี้ขุมทรัพย์ให้หนูแล้วก็นำมาปฏิบัตินะคะได้เห็นผลจริงแล้วก็เห็น ที่ออกงอกงามมาตามมานะคะในการที่เขาปฏิบัติตัวตนแล้วเราก็ สามารถล้างเสี้ยนในใจนะคะซึ่งหนูเข้าไปในห้องย่อยธรรมะของอโศกนะคะน้องต้นหลิวก็ส่งคลิปของพ่อท่านนะคะในตอนที่ตะปูตึงตาใจอะค่ะส่งมาให้พอมานั่งฟังอุ้ยเนาะมันยิ่งกับเสี้ยนนะคือตะปูนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราแงะออกแงะออกเหลือเสี้ยนนะคะกว่าจะมาแงะออกหมดจนแบบ ไม่มีอะไรคาใจได้ในวันนี้เนี่ยมันใช้เวลานานเหมือนกันในการภาคปฏิบัตินะคะแต่ถ้าเรา ตั้งใจจริงๆอะค่ะอยากจะบอกพ่อแม่ทุกคนที่มีลูกนะคะ ที่ต่อสู้ฟาดฟันกันอยู่ในตอนนี้นะคะมันใช้ได้จริงๆนะคะประโยคนี้ถ้าเราแค่เปลี่ยนความคิดเหมือนที่หน่อยบอกว่า แทนที่เราจะใช้คำว่าขอโทษบ่อยๆมาเป็นขอบคุณนะคะมันเป็นสิ่งที่ไปไปเติมเต็มจิ๊กซอว์ตัวที่มันขาดพอดีอะค่ะก็ขอแชร์ประมาณนี้แล้วก็กราบขอบคุณมาที่นี้ค่ะพี่นิดหน่อยสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะล่ายินดีด้วยค่ะยินดีกับตัวอย่างที่ดีแล้วก็เท่ากับว่าได้เราได้ชีวิตใหม่ของเราด้วยนะคะชีวิตใหม่ของเราด้วยแล้วก็ชีวิตของ คนรอบข้างของเราด้วย ลูกเราลูกที่ เราปรารถนาดีนี่แหละนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันปิดกั้นอยู่ด้วยความที่ มันยังไม่ถึงรอบด้วยนะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือ การประมาณที่ไม่ไม่พอเหมาะ จริงๆไม่ไม่ใช่พูดถึงกรณีของที่ที่ล่าเล่ามาอย่างเดียว กรณีของล่านี้ก็ล่าผ่านแล้วโจทย์นั้น แต่ว่า ได้พิจารณาถึงกรณีอื่นๆด้วยค่ะ กรณีของการที่คนเราปรารถนาอยาก อยากได้สิ่งใดกับคนที่เราปรารถนาดีกับเขานั่นแหละ อยากได้พฤติกรรมดีๆ แล้วมันมีสิ่งที่ กระทบออกมาเนี่ย นี่พูดทั่วไปนะคะ พ่อแม่บางท่านน่ะจะใช้วิธีการที่พอไม่ได้ดั่งใจคืออยากให้ลูกเป็นแบบนี้ อยากให้ทำแบบนี้ หรืออยากให้คนที่เราปรารถนาด้วยทำแบบนี้ แต่ว่ามันจะออกมาด้วยลักษณะของความไม่พอใจ บางทีก็เป็นคำพูดที่เป็นคำต่อว่า เป็นคำพูดเชิงประชดประชันอย่างนี้นะคะ พอคนรับแล้วเนี่ย คนรับก็เลยกลายเป็นว่าต้องการกำลังใจแต่ทุกข์ใจไป นี่มันก็จะมีมีเอ่อเรื่องราวแบบนี้ที่เราได้เห็นหลายหลายคนที่เราได้เห็นพ่อแม่ด่าลูกนะคะ พ่อแม่ด่าลูกจริงๆคือพ่อแม่อยากให้ลูกเป็นแบบที่ได้ดั่งใจใช่ไหมคะ แล้วมันไม่ได้น่ะ พอมันไม่ได้ออกมาลักษณะของการแสดงออกไม่ใช่การสื่อสารให้เข้าใจตรงกัน แต่เป็นคำพูดที่ออกมาเป็นคำ คำด่าคำประชดเสียดสีรวมทั้ง การทำกิริยา นี่เราดูในละครเราดูใน ชีวิต ที่เราเคย เคยเห็นมาดูในหนังในละครเราก็จะเห็นนะคะ ซึ่งเขาก็จะสื่อออกมาจริงๆใจจริงๆนะคือความอยากได้ดังใจหมายของตนเอง แล้วก็เป็นความปรารถนาดีด้วยค่ะ ปรารถนาดีคืออยากให้เกิดดีกับคน ที่อยู่ตรงกันข้ามนั่นแหละ แต่พฤติกรรมออกมานี้มันมันเป็นพฤติกรรมที่ มีกิเลสปนอย่างมากเลย กิเลสความอยากได้อย่างมาก ที่มันเป็นแรงผลักอยู่ข้างใน พอเรามาเรียนรู้เรื่องของการที่อยากได้อะไรยิ่งอยากได้มากมันยิ่งไม่ได้ใช่ไหมคะ มันเป็นพลังผลัก พลังผลัก พลังปิดกั้นที่จะทำให้ไม่ได้ในสิ่งนั้นน่ะ เราก็เลยเห็นสภาพของความล้มเหลวของการสื่อสารในครอบครัว ที่เกิดขึ้นนะคะ กลายเป็นจากคนที่อยากให้เกิดดีแก่กันและกันน่ะ อย่างลูกเขาก็จะรักพ่อแม่เหมือนกันตามฐานของเขา พ่อแม่ก็รักลูกเหมือนกัน แต่แต่ตัวการสื่อสารที่ มีกิเลสปนเนี่ยนะคะ พอเรามาเรียนรู้เรื่องกิเลสนะเราจะชัดขึ้นมาเลยว่า นี่มันเพราะอำนาจของกิเลสนะ มันอยากได้มาก อยากได้มากก็คือส่วนที่แสดงออกมันก็เลยกลายเป็นแบบ อยากได้นี่มันคือโลภใช่ไหมคะ ความอยากได้ได้อยากได้มาน่ะ แต่ว่าพอไม่ได้แล้วอาการมันออกมา มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นแรงขึ้น ถ้าเรียกว่าภูมิ ภูมิที่อยากได้นี่ก็คือเป็นภูมิของเปรตใช่ไหมคะ เปรตนี่คือความอยากได้นะ ความ ความอยากได้ ความโลภ ความโลภ แต่ถ้ามันแรงมากๆเนี่ย มันจะพัฒนาไปถึงเป็นอสุรกายเลยนะคะ คือมันจะ จะมีความอยากเนี่ย อา อาการมันจะหนัก หนักมากขึ้นไปเรื่อยๆแบบนั้น นิดๆ อ่า วิเคราะห์ในกรณีของ อ่า ภูมิ ภูมิที่เป็นภูมิ อ่า ทั้งสี่นะนะคะ ในส่วนของพูดถึงเฉพาะเปรตพัฒนาไปถึงอสุรกายเนี่ย ที่แสดงออกไปเนี่ย นี่ นี่พูด อ่า กรณีทั่วไปว่า อ่า พอดีนึก นึกถึง นึกถึงมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสนี้จะมาวิเคราะห์ <laughs> สังเคราะห์ให้พี่น้องได้ฟังด้วยว่า เออ เราเห็นนะ เราเห็น เห็นจากสิ่งที่สื่อออกไปไม่ตรงกับ จิตข้างใน จริงๆจิตมี มีเมตตานะ มีความปรารถนาดี แต่กรุณาน่ะ การลงมือทำน่ะ มันไม่ถูกศีล มันไม่ถูกศีล เพราะว่ามันมีกิเลสมาควบคุมอยู่ กิเลสความอยาก อยากจากระดับที่อยากได้จนอยากได้มากๆอะค่ะ กิริยาการกระทำ อ่า หรือว่าการกรุณามันก็เลยไม่ใช่ ไม่ใช่กรุณาแล้ว มันเป็นตัวทีนี้กิเลสตัวนี้มันปิดกั้นผลที่จะเกิดขึ้นด้วย สังคมก็เลย สังคมระดับครอบครัวก็เลยวุ่นวายกันอยู่ในแบบนี้นะคะ เพราะว่าสภาพอย่างเงี้ย ถ้าเราวิเคราะห์ตามสภาพของกิเลส พวกเรายินดีที่พวกเราได้มาเรียนรู้แล้วก็มีเรื่องอะไรเราก็มาเล่า เล่าสู่กันฟัง อ่า ก็เลยทำให้พวกเราได้กรณีศึกษาได้ร่วมเรียนรู้กัน ใครมีอะไรก็ได้แบ่งปันกันนะคะ ค่ะ ตรงนี้มีแบบพอดีมีโอกาส มีโอกาสที่ได้เล่าเรื่องที่คิดนะคะ ที่คิดว่ามันเกิดจากตัวนี้ ถ้าเราวิเคราะห์ในเชิงของกิเลส แล้วเราจะรู้ว่าถ้าคนได้ล้างกิเลสนะ อ่า ก็จะทำให้รู้ว่ามันมีกิเลสแล้วล้างกิเลส มันจะทำให้สังคมสงบสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ จากการที่ควบคุมตนเองนั่นแหละให้ได้ ไม่อยากเอาจากผู้อื่นให้ได้ เหมือนที่พวกเรากำลังเรียนรู้และปฏิบัติกันอยู่นะคะ สำหรับครอบครัวของล่าก็อนุโมทนากับ กับคุณแม่ คุณแม่ ล่านะคะ ดูจะไม่เหมือนคุณแม่เท่าไหร่นะคะ ยังวัยรุ่น วัยรุ่นถ้าพูดถึงว่าเป็นแม่นี่จะนึกภาพไม่ชัดเท่าไหร่ ค่ะ แต่ว่าก็ปฏิบัติตนในฐานะแม่คือผู้ดูแลผู้อื่นนะคะ ค่ะ อนุโมทนาค่ะล่า
ค่ะและหนูก็มีขอเสริมอีกนิดนึงนะคะมันเป็นแรงเหนี่ยวนำด้วยค่ะพี่หน่อยช่วงนี้รู้สึกว่า
ค่ะ
พอเราผ่านเรื่องนี้ได้อะค่ะมันจะมีคนโทรมาหาเราในกรณีของแม่กับลูกอะค่ะบ่อยมากคือคนนี้แม่กับลูกคนนี้คนนี้แม่กับลูกคนนี้แล้วเมื่อวานนี้ซึ่งเมื่อวานตอนเย็นค่ะลูกชายของแพมเนี่ยค่ะเขาอายุสิบแปด เราก็เคยสัญญากับหลานว่าถ้าหลานซื้อรถคันแรกอะเราจะออกคนละครึ่งซึ่งเราก็รู้ความคิดวัยรุ่นเขาก็จะมองสูงใช่ไหมคะแต่เราก็ไม่เคยพูดแล้วทีนี้เขายืมเงินไปพันห้า เราก็ไม่เคยทวงหลานจริงๆก็จะให้งานวันเกิดเขาอยู่แล้วแต่ว่าเผอิญเขามายืมก่อนวันเกิดล่วงหน้าเขาหนึ่งวัน ทีนี้เขาก็ยังไม่คืนผ่านมาสองเดือนสามเดือนซึ่งเราก็ไม่เคยทวงนะคะทีนี้เมื่อวานนี้แพมก็บอกว่าเขาบอกลูกเขาบอกว่าเนี่ยลูกชายเขากำลังแบบวัยทีนค่ะสิบแปดวัยรุ่นของที่นี่ก็คือแบบเป็นที่จะเป็นผู้ใหญ่อะค่ะเขาก็จะไปทำรอยสักใช่ไหมคะ แม่เขาก็บอกว่าเนี่ย มีเงินไปทำรอยสักได้นะแต่ไม่มีเงินไปคืนยายายนะอะไรเงี้ยค่ะดูแม่เป็นตัวอย่างอะแม่ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ยเวลาเดือดร้อนก็วิ่งไปยืมยายายก็คืนตรงมั่งไม่ตรงมั่งอะถ้าหนูจะทำอย่างนั้นอีกคนเนี่ยรู้ไหมถ้าเกิดยายายไม่มีตังค์อะแล้วพอเย็นหนูกำลังเย็บผ้าชุดยกดูกับบ้านสองคนในโรงรถค่ะผ้าต้องส่งวันพรุ่งนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยฝนตกโครมโครมเนี่ยยายายต้องมานั่งเย็บผ้าผืนละแปดสิบเซนได้รู้ไหมไอเราก็นั่งขำอยู่ในใจนะซึ่งเราก็รู้ว่าเราไม่ได้เย็บผ้าเลี้ยงชีพแต่ว่าเขาสามารถเอาจุดตรงนี้ค่ะไปมองให้ลูกไปสอนลูกว่าเนี่ยคือยูอ่ะมีเงินไปสักทีละสองสามร้อยได้แต่ยูไม่สามารถคืนยายายทีละห้าสิบหรือร้อยได้แต่ว่าเวลายูไม่มีตังค์อ่ะยูไปยืมยายายอ่ะเนี่ยเนี่ยยายายกำลังลำบากอากาศหนาวขนาดนี้รู้ไหมยายจะต้องมานั่งเย็บผ้าอยู่เราฟังเราก็อึ้งนะว่าเออเขาก็สามารถใช้ตัวอย่างนี้ไปสอนลูกซึ่งตัวเขายังทำไม่ได้นะคะเพราะว่าเวลาเขายืมตังค์เราเนี่ยนั่งลุ้นกันค่ะว่าเวลาลูกบอกว่าแม่ยืมตังค์วันอังคารจะคืนเนี่ยอยากให้มีอังคารสักสิบอังคารนะเพราะว่าอังคารไหนยังไม่รู้นะ <laughs> มันวันอังคารของเขาก็คือจะเป็นวันอังคารไปเรื่อยไปเรื่อยแต่เราตอนหลังมาเราวางลงนะคะเพราะเรารู้ว่าคุยกับพ่อบ้านว่าเรามีงบให้ลูกที่จะไปหมุนทำธุรกิจเนี่ยเราจะไม่ให้เยอะเพราะว่าเขายังไม่รักษาคำพูดเราจะให้แค่เนี้ยก็คือถึงเวลาก็ต้องคืนมาก่อนถ้าคืนอันเก่ามาแล้วค่อยมายืมอันใหม่ค่ะ เราจะลองฝึกลูกว่าให้รักษาคำพูดให้เป็นค่ะปรากฏว่าเขาเอาไปสอนลูกแม้ถึงแม้ว่าเขาจะทำไม่ได้นะแต่ว่าตัวอย่างที่ทำทำให้มาตรงเนี้ยค่ะทำให้เขาเคารพในความที่ว่าเราเป็นคนรักษาคำพูดเขาก็เอาไปสอนลูกส่วนลูกเขาจะทำได้ไม่ได้นั่นก็เป็นเรื่องของเขาซึ่งเราก็วางตรงนั้นเพราะเงินเวลาออกจากกระเป๋าเราไปแล้วเนี่ยเราไม่เคยคิดจะได้คืนอยู่แล้วเพราะนั่นคือ แบบโชคดีสุดๆถ้าได้คืนมาตรงที่เราให้ยืมไปอะค่ะแล้วก็มีหลายๆคนก็โทรมาพี่ล่าเนี่ยมีกับลูกยังง้นปัญหา เมื่อก่อนนะคะเวลาเขามาปรึกษาปัญหาจุดนั้นเราไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเราเรายังเมตตาไม่หมดนะคะแล้วกรุณาก็ไม่หมดนะคะ เมตตาแบบแบบเขาเรียกว่าแบบแซะนะคะเนาะแบบกระแทกให้ให้เซหน่อยนึงอะไรเมตตานะแต่กรุณาก็คือขอเหยียบขอเคลียร์หน่อยนึงสะกิดหน่อยนึงค่ะแต่พอมาวันนี้ค่ะเวลาคนมาปรึกษาเราอะค่ะ เรามันออกมาจากความรู้สึกของเราตรงนั้นจริงๆค่ะว่าเออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วน้องๆที่เขามาถามมา เขาก็โทรมาบอกว่าเออพี่ล่ามันได้ผลนะลูกนิ่งลงนะคะเนี่ยแล้วเราก็เราไม่พุ่งไปเอาจากลูกอะเราเราสามารถที่จะใจเย็นลงแบบว่าเออรอเขากลับมารอเขาย้อนกลับมายังไงที่เราจะหาวิธีต่อไปยังไงอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือก็ใส่กันโคมโคมเหมือนพี่ล่าบอกเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้คือเราเลือกที่จะแบบเออมันมาทางนี้แล้วค่อยๆคิดก่อนอะไรนี่ก็คืออานิสงส์ของการที่หนูทำได้แล้วมันเป็นแรงเหนี่ยวนำนะคะก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ เชิญพี่น้องต่อได้เลยค่ะ พี่น้องท่านใดจะเพิ่มหรือว่าไปต่อก็ได้ค่ะ
ค่ะก็อยากอนุโมทนากับล่าด้วยค่ะ เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ ในการที่เราจะพูดกับคนที่โดยเฉพาะคนในครอบครัวเนาะเพราะว่าเป็นคนที่เราเราคิดว่าเราปรารถนาดีที่สุดนั่นแหละ <laughs> แต่มันปรารถนาเหมือนกับที่คุณรู้นิดหน่อยพูดนะคะ ปรารถนาแบบมันมีเสียงสองอยู่ในนั้นนะคะ คือมันมีความอยากได้ด้วยความที่เราปรารถนามากๆนั่นแหละกลัวดีจะไม่เกิดมันก็เกิดขึ้นนะคะแล้วมันก็จะทำให้มันไม่ตรงตามที่เราต้องการสื่อ มันก็เลยสื่อออกมาในทางที่ผิดๆ ซึ่งอ่อนเองก็มีประสบการณ์ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน อ่อนก็จะภาคเพียรด้วย อนุโมทนากับล่านะคะ ที่ภาคเพียรผ่านตรงนี้นะคะค่ะ ก็สาธุค่ะ เป็นเรื่องที่ดีมากเลย
สาธุค่ะพี่ออน
ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ ไก่สุภารัตน์ใช่ไหมคะ เหมือนเหมือนกับเป็นแม่กิ้งนะคะ ที่จะสอบนะคะ